แต่นมข้นหวานไม่ได้ซื้อมา เอานมนี่แทนแล้วกัน กินกับขนมปัง ความเฮาแม่งเลย กินยาด้วย กินไม่ได้กินยาไปก่อน นี่ มดชอบขึ้นนะ ห้องก็ไม่ได้สกปรกนะ แต่เอาอะไรกินไม่ได้แม่งชอบขึ้น นี่ แอลกอฮอล์แม่งฉีดมดที่แม่งเท้งตึงเหมือนกันนะ ฉีดมดที่แม่งเท้งตึงอะ แอลกอฮอล์ กล้องนี่จะให้โฟกัสก็ไม่ค่อยโฟกัส กินขนมปังจิ้มนมไปเลย เบื่อมดชอบขึ้นอะ ห้องก็ไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้นดู อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย วัดเมื่อวานยังขึ้นอยู่ 2 ขีดจังๆ ครบ 5 วันกูออกแล้ว แม่ง หยุดมากไม่มีตังค์แดก ไอ้เวร หวยก็ไม่ถูก สู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับแม่ง อร่อย แค่นี้ครับ